สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องratbangna Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำอุปกรณ์เสริมนะครับสำหรับพวกแบตเตอรี่นะครับหรืออุปกรณ์ไร้สายของเราพวกนี้อ่าไม่ว่าจะเป็นสายช่างนะครับหรือไม่ใช่สายช่างนะครับที่ต้องการพวก power bank นะครับ power bank ความจุเยอะๆนะครับที่เราสามารถเลือกได้ ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับสำหรับพวกแปลงแบตเตอรี่พวกนี้นะครับอ่ายิ่งสายช่างนะครับเวลาไปทำงานข้างนอกอ่ะมือถือเราแบตหมดนะครับหรือเราต้องการไฟขนาดห้าโวลต์นะครับที่เสียบจ่ายพวกอะแดปเตอร์พวก ยู เอส บี พวกนี้นะครับ อืมแต่ก็มีไฟฉายในตัวนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีทั้งขั้วมากิต้านะครับ แล้วก็พวกโอซุกะให้เราเลือกนะครับสำหรับวันนี้ผมเอามาเฉพาะขั้วมากิต้านะให้เราดูก่อน อันนี้ก็จะเห็นว่านี่ตัวนี้ขั้วโอซุกะนะครับขั้วโอซุกะจะเป็นแบบหน้าตานี้ ขั้วมากิต้าเวลาเขาเรียกกันนะครับ อ่าบางทีก็จะมีชื่อย่ออะไรพวกนี้แต่ รู้จักในนามมากิต้ากับโอซุกะนะครับ นี่ตัวนี้ที่เอาผมบอกผมเอามาเป็นเฉพาะขั้วมากิต้าถ้าเป็นโอซุกะจะใส่ไม่ได้ แต่ถ้าเราอยากให้ใส่โอซุกะได้นะครับเราก็เลือกซื้อโอซุกะนะครับหรือไม่จะเอาพวกอะแดปเตอร์ก็ได้มีตัวแปลงขั้วอีกทีนะครับตัวนี้ แต่ถ้าเราเอาแบบตรงขั้วนะครับขั้วมากิต้านะครับใส่ ปุ๊บ นี่ดูแบตนี่ครับดูไฟฉาย นี่สว่างตาแตกสว่างมากนะครับสว่างมาก นี่เปิดปิดนะครับ แล้วไฟนะครับ ใช้ถ่านได้ตั้งแต่ สิบสี่ โวลต์ถึง ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับแปลงออกมาเป็น ห้า โวลต์ขนาด สอง แอมป์นะครับ นี่ชาร์จมือถือได้นี่ผมให้ดูนะชาร์จมือถือ เสียบก่อนปุ๊บนี่ เสียบนี้ปุ๊บชาร์จเลยชาร์จมือถือเรา นี่นะครับ ชาร์จเข้า เราใช้ก็ถอดนะครับไม่ใช้ก็ถอด แล้วขั้วที่ผมบอกนะครับนี่ สมมุติถ้าเราจะแปลงโอซุกะใช่ไหมครับ ถ้าเรามีสมมติเราเลือกซื้อไปแล้ว ซื้อเป็นมิฟปุ๊บเราก็ใช้แบบขั้วแปลงก็ได้นี่ถ้าใส่ใส่โดยตรงไม่ได้เราซื้อขั้วแปลงนะครับเสริมเข้าไป นี่ปุ๊บถึงจะใช้ได้ ปุ๊บ นี่นะครับ แล้วขั้วแปลงก็ดีอย่างสามารถไปใช้งานพวกนี้ได้ด้วย นี่นะครับนี่ ดูเครื่องมือเรา นี่ถ้าเป็นโดยตรงเครื่องมือนะครับถ้าเป็นขั้วไม่ตรงกันใส่กันไม่ได้แต่เราซื้อตัวแปลงเราก็สามารถใช้กับเครื่องมือได้ นี่นะครับ ปึ๊บไอ้ขั้วแปลงก็มีมากิต้าเป็นโอซุกะนะครับแล้วก็เป็นโอซุกะเป็นมากิต้านะครับพวกขั้วแปลง สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำตัวนี้นะครับนี่สำหรับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นสายช่างนะครับสายช่างมืออาชีพ ออกไปนอกสถานที่อย่างเงี้ยบางทีแบตมือถือเราหมดนะครับ ใช้ตัวนี้ชาร์จได้หรือเราต้องการไฟอย่างที่บอกเราต้องการไฟขนาดห้าโวลต์นะครับไปใช้กับอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับนี่ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะนี่คู่นี้ผมว่าโอเคเลย อันนี้ใช้ได้ทั้งมากิต้าเนี่ยถ้าซื้อเป็นคู่เนี้ย ไม่ว่าจะแบตแบตมากิต้าแบตโอซุกะนะครับใช้ได้ทั้งคู่เลยหรือแม้แต่เพื่อนๆที่กำลังมองหา power bank นะครับ ก็อยู่ที่เราถ้าแบตเตอรี่ยิ่งก้อนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ๆเนี้ยยิ่งอยู่ได้นานนะครับ ปึ๊บอ๋อคนละขั้วนะครับคนละขั้วเราก็ใส่ขั้วเสริมไป ปึ๊บนี่ ก็ใส่ เนี่ยเปิดไฟกันนี่ก็ข้ามวันเลยนะ สว่างแน่นอน แบตเตอรี่สมมติถ้าแบตเตอรี่เราก้อนเล็กนะครับนี่ ก้อนเล็กก้อนน้อยอย่างนี้นี่นะ นี่ก้อนบางก้อนใหญ่ ก็อยู่ที่เราเลยนะครับเราเลือกซื้อได้เลย สำหรับใครที่ต้องการ power bank นะครับ power bank ก็ใช้ได้พกพาก็ได้นะครับถ้าสายช่างก็ตอบโจทย์นะครับอะแดปเตอร์ตัวแปลงแบตเตอรี่ของเราไม่ว่าจะเป็นไฟฉายนะครับหรือตัวแปลงไฟ ยู เอส บี ขนาดห้าโวลต์นะครับก็ใช้ได้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์เพื่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ